กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งเช่นเคยนะครับผมวันนี้พบกับเกมสาวถ้ำนะครับ วันนี้ทุนเบาๆนะ999กันนะฮะมาเริ่ม bet กันที่30แล้วกันนะครับคุณผู้ชมโอเค ไปครับผม ก็คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม มาถึงก็มีวายไหลเอ้าตัวใหญ่มาแตกเลยคุณผู้ชม โอ้โหมาถึงก็มีวายใหญ่แตกเลยนะฮะตัวใหญ่สีทอง แม่817ตั้งแต่เริ่มเลยนะโอ้โหสุดยอดจริงๆคุณผู้ชม รางวัลก้อนโตกันเลยทีเดียว เอาเลข10มายังไงเอ่ยตัวเคไหลมาเต็มๆกระดานแบบนี้ยังไงต่อ เอาตัวเจมาอีก ไหลอีกไหมโอเค เพื่อความสนุกนะครับเปิดเทอร์โบนะฮะ มา ไหลเคมาอีกโอเคคุณผู้ชม เอาหน้าตัวใหญ่มานะฮะตัวสีทองนะ เอามาอีกแล้ว หน้าเขียวเยอะจริงๆ ตัว A ไปไหลต่อโอ้โห โอ้โหไหลต่อยาวๆเลยฮะคราวนี้สีเขียวกับสีน้ำเงิน หน้าวายมาอีกยังไง ไหลไม่หยุดแล้วคราวนี้คุณผู้ชม โอ้โห ได้มาอีก700กว่าๆเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะ แม่ ไป เอาเต็มหน้ากระดานเลยคุณผู้ชมหน้าน้ำเงินมาอีกคูณ2ด้วยคราวนี้ยังไงเอามีตัว K มาต่ออีก เลข10อีกนะครับคุณผู้ชม เอาตัวใหญ่คราวนี้แตกใหญ่เลยคุณผู้ชม โอ้โหแตก 2,000 กว่าเลยนะ แม่ ฟรีเกมไม่ต้องเข้าก็ได้แล้วมั้งครับเนี่ย มา ไหนๆเราก็ มีทุนเพิ่มขึ้นนะฮะเรามาลองซื้อ ฟรีเกมกันหน่อยไหมคุณผู้ชม มาฟรีเกม 5,000 ไปเลยนะไป มี5ตัวไว้คุณผู้ชม ไหนจะดูซิว่าจะคุ้มไหมฟรีเกม bet 100ซื้อ free spin 5,000 นะฮะเรามาดูกันว่าจะคุ้มหรือเปล่านะ แน่ไหนๆมีทุนก็ต้องจัดหน่อยนะฮะคุณผู้ชม มาอีกหน้าเกมมา คูณ8แล้วนะฮะตอนนี้ ไหลอีกคูณ8แล้วคูณ10แล้วคุณผู้ชมยังไงต่อ ไหนมายังไงสิ อ้าวคูณ12กันแล้วยังไงเอ่ย6ที จะคุ้มไหมเนี่ย 5,000 ที่เติมไป โอ้โห มาหน่อยไหม ไหลหน่อยไหมไหลหน่อยไหมเอาหน่อยได้ free game ต่ออีกสักตัวหนึ่งสิ ฮึบแม่ไม่มีนะฮะ โอ้โหเหมือนจะไม่คุ้มนะคุณผู้ชม โอ้โห ไม่แตกเลยนะฮะได้มาแค่900โอ้โหคุณผู้ชม ฟีเจอร์ free game แม่ค่อนข้างแบบแย่เลยนะฮะ แม่กลับมาเท่าทุนเหมือนเดิมได้ไงเนี่ยอุตส่าห์ขึ้นมาตั้ง 5,000 แล้ว นะฮะเอาใหม่ละกันคุณผู้ชมนะ ยังไงเอ่ยจะมี free game มาให้ไหม bet 30เอามี free game มาแบบนี้โอเคเลย แม่ ก่อนหน้านี้ free game นี่ทำเราแย่เลยนะ เอาหน้าเคมายังไงต่อ ยังไงต่อเอ่ย เอาหน้าเคมาอีกโอเค ไหลหน่อยสิ คูณ8แล้วยังไง หน้าม่วง คูณ10เหลืออีก3ครั้งยังไงเอ่ย หน้า10มานะคุณผู้ชม เฮ้ยจะมีเพิ่มอีกไหมเนี่ย แม่นึกว่าจะมีเพิ่มนะ หน้า10มา เขียวไหลมาเอาเขียวไหลมาอย่างนี้หน้าวายใหญ่มาด้วยยังไงต่อโอ้โห เสียดายนะฮะไม่มีนะ แม่ไม่มีตัวเชื่อมนะไม่งั้นได้เยอะเลยนะ โอเคถือว่าตีทุนคืนมาได้อยู่นะฮะโอเค เรามาเพิ่มเบ็ดกันหน่อยดีกว่านะคุณผู้ชม อ้าว เพิ่มเบ็ดปุ๊บ free game เข้าปั๊บยังไงเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากๆ ได้ลุ้น free game อีกแล้วนะฮะ เอาหน้า10เยอะขนาดนี้ยังไง ไหลต่อไหมเอาหน้าเคโอ้โหวายใหญ่ขนาดนี้โอ้โหไม่มีตัวเชื่อมนะฮะ แม่เสียดายมากๆเลยนะคูณ8แล้วคุณผู้ชมเอา ต่อมาคูณ10แล้วยังไงหน้าเกมอีกเอาคูณ10โอ้โหวายใหญ่ขนาดนี้แตกโอ้โหคูณ14ไหลไม่หยุดแล้วคุณผู้ชม คูณ16แล้วโอ้โห ไหลรัวๆเลยเว้ย ไป เออ คูณ22แล้ว ไป เฮิบ แม่ไม่ลงมานะเสียดาย ลงมาอีกลงมาหน่อย โอ้ยโอเคเลยฮะคุณผู้ชม ถือว่าไม่แย่นะฮะโอเคเลยนะเอ้า เดี๋ยวโอ้โหบทจะมามันก็มาให้ไม่ได้ซื้อนะเนี่ย โอ้โห แม่บทจะเข้าก็เข้าให้เลยนะ ยังไงต่อไหลมาสิ เอาไหลมาหน่อยน้ำเงินมาหน่อยสิ มีน้ำเงินหน่อยไหมขอน้ำเงินหน่อย โอ้โหน้ำเงินไม่มานะครับคุณผู้ชม นาเคมา โอ้โหเสียดายน้ำเงินถ้าน้ำเงินมานะคุณผู้ชม ได้เยอะเลยหน้าเอโอ้ยคูณ18แล้วคุณผู้ชม เหลือตั้ง7ครั้งนะ เอา คูณ20แล้วยังไงเอ่ยไหลต่อไหม หน้าคิวมา4ครั้ง แม่ ไหลหน่อยได้ไหม อีกครั้งหนึ่ง เลข10มาคูณ24เสียดายนะฮะ ถือว่า คุ้มค่าแล้วนะคุณผู้ชมเนาะ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะก็ได้หอมปากหอมคอกันเลยนะคุณผู้ชม โอเคถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมดูลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม